สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 นะครับผม ผมจะมาอธิบายวงจร Single Phase Full Wave นะครับ เป็นโหลด RL นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกด้วยการกำหนดอุปกรณ์ก่อนนะครับผม ขั้นแรกเราจะใช้เป็น
กดไปกดไปกดไป
เข้าไปที่ power source นะครับ เป็น AC power นะครับผม เป็น supply ตัวแรกนะครับ
มันจะมีให้เลือก
นะฮะหลังจากนั้นเราจะใช้เป็นกาวนะครับ ตัวนี้นะครับ1ตัว
เอาใจ
แล้วเราจะใช้เป็นไดโอดนะครับ4ตัวด้วยกันนะครับเป็นเบอร์
แล้วมันก็จะมีให้เลือกหยุดอีกที
สักครู่หนึ่งนะครับ เป็นเบอร์ 4007 นะครับ4ตัวนะครับผม ลากมาวางนะครับ แล้วก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ
กดลิงก์ไว้แล้วก็กดบันทึกถ้าจะส่งนะ เราก็จำไม่ได้
ดังรูปนะครับ แล้วเราจะใช้เป็น R นะครับผม เป็นความต้านทานนะครับ R1 นะครับ เป็น resistor นะครับ 1K นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราจะใช้เป็น V นะครับผม เข้าไปที่ induction นะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็น 1M นะครับ เลือกไปเป็น 1M นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปปรับความต้านทานเอานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น L1 นะครับผม เราปรับตัวนี้ก่อนครับ เป็น 220 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์ ตัวนี้กลับก่อนนะครับ แล้วเราดับเบิลคลิก2ครั้งนะครับ ปรับตรงนี้ให้เป็น 2,000 นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วเรามาทำการต่อวงจรนะครับ ตามนี้นะครับผม สะพายเข้าตรงด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ เลือกสโคปมา1ตัวนะครับ อนุญาตขยับสักนิดหนึ่งนะครับ สโคปนะครับ เราจะให้ Channel A นะครับ วัดแรงดันจาก supply นะครับผม ลากมาเลยนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วเราจะใช้เป็น Channel B นะครับ วัดค่าความต้านทานนะครับของ R1 และ L1 นะครับ ตามนี้นะครับ ตอนนี้เป็นสีเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นความ จะได้ไม่งงนะครับ เวลาอ่านค่านะครับ นี่ครับเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ Apply แล้วกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นกด Start ครับ ดับเบิลคลิก ที่ Scope นะครับผมกด Reverse นะครับ ตั้งตรงนี้เป็น200นะครับ200เช่นเดียวกันครับ1ฮะ และด้านนี้-2ครับ กด stop นะครับผม คลิกแล้วเลื่อนมาเลยนะครับ เราจะได้ค่าดังนี้นะครับผม เส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงด้านบนนะครับผม sine wave ด้านบนนะฮะจะเป็นแรงดันจาก supply นะครับผมนี่นะฮะวัดความทั้งสองข้างส่วนเส้นสีน้ำเงินนะครับจะเป็นแรงดันจาก R1 นะครับผมและ L1 นะครับเป็นตัวต้านทาน ค่าก็จะได้ตามนี้นะครับเป็น Channel A นะครับสเกลจะเป็น200นะครับ Y1 นะครับส่วน Channel B จะเป็นสเกล200 -2นะครับ Y เป็น-2นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ